จะขอแนะนำวิธีทำความสะอาด Harmonica อีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ก็ใช้เมื่อรู้สึกว่า Harmonica ที่เราเล่นอยู่เนี่ยเสียงชักตื้อๆนะเสียงไม่สดใสน่าจะมีอะไรไปติดค้างแถวลิ้น นะครับ วิธีการที่ผมทำก็คือว่าผมก็จะใช้น้ำใส่ในขัน นะครับ น้ำใส่ในขัน แล้วก็ให้ท่วม Harmonica ที่ตั้งไว้อย่างนี้ แล้วผมก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ วิธีการแบบนี้ก็จะใช้ได้กับ Harmonica ที่โคมพลาสติกกับโคมที่เป็นโลหะ ส่วนโคมที่เป็นไม้ก็ก็ไม่ควรจะใช้วิธีการอันนี้ นะครับ หรือถ้าจะใช้ก็อาจจะต้องลดเวลาลงให้เหลือสักประมาณ ห้า นาที เพื่อไม่ให้โคมไม้เนี่ยบวมเสียหาย หลังจากแช่ไปครบนาทีสิบ สิบ นาทีแล้วผมก็จะใช้วิธีการดูดและเป่าน้ำผ่านลิ้น พอแรงพอประมาณไม่ให้แรงมากเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียต่อลิ้น Harmonica ครับเมื่อเราแน่ใจแล้วว่า น่าจะสะอาดแล้ว เราก็ สลัดน้ำออกให้หมดนะครับ เราเคาะกับ ผ้าที่เราเตรียมไว้ เช็ดให้สะอาด แล้วเราก็มาทดสอบว่าเสียง เป็นยังไงมั่ง ถ้าไม่มีเสียงที่ติดละเราก็ถือว่าล้างสะอาด แต่ถ้าเกิดว่ายังมีเสียงที่ติดอยู่แล้วก็จะทำอีกรอบหนึ่งแช่อีกสิบนาทีแล้วก็ทำใหม่ นะครับ เมื่อเราเคาะทำความสะอาดจนเรียบร้อยแล้ว เราก็ ตากไว้นะวิธีตากก็คือตั้งไว้ในกล่อง นะอย่าเพิ่งปิดฝาสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่อยู่ในตัว Harmonica เนี่ย ระเหยออกไปให้หมด เมื่อรู้แน่ใจว่าแห้งแล้วเราก็ค่อยเก็บ Harmonica แล้วก็ปิดฝาก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการที่เราทำความสะอาด Harmonica